ขาลูกเด้ออย่าทายขาเยอะ
อืม
อย่าทายขาเด้อ
โอเค
อืมอ้าว
โอ้
มามา
โอ้โห แสบแท้
ตำไหลบัวปูม้า
ว้าแต่แสบแท้ อือหือ
คุณน่ะ
ผู้ใดเที่ยวเขาบอก
ไม่
เป็นครู
แต่แสบแต่แสบแต่แสบแท้
มันหลายก็มือแม่มานำบ่หนู
เมียง
หมูทอด
หลายก็มือแม่มากินน้ำพุ่น
หมูลวกนี่
หมูลวกหมูลวกกับหมูทอด
ไม่เท่าสิมาตอนไหน
บ่ได้มา
ไม่ได้มาแล้ว
อืมแม่ว่าหลายก็มือที่แม่เขามากินนะ
โอ้แต่แสบแต่แสบพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าหกไม่ได้กินเนี่ย ส้มตำถ้าหกอันนี้นะน้องเฮ็ดจังได
จ้า
โดนด่า
เอามาข้าวปุ้น
แต่
คือเละ
นี่สั่งถามน้องเอ็มเนาะ
ฮะ
ไข่หกน่ะน้องสิเฮ็ดจังไดครับ
โอ้ข้าวปุ้นคือเละเนี่ย
หมูทอดเห็นไหม
อันนี้หมูลวก
คือหมูลวก
เอาขึ้นที่ไหนโทษได้ละหมูลวก
มันก็เหมือนแล้ว
อืม
นี่มีผักเด้อ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ข้าวเที่ยง
ฝนตกยังฮ้อนคือเก่า
อืมเอาได้เลย
เพราะว่าปานวานั่นเลยเนาะ
อืม
ฟัน
เหนียว
ปันอย่างนี้
เหนียว
ฟันเห็นไม่ฟันฟันว่า แม่อะไรฟาดเอ็ม
อืม
ไม่เท่า
แม่อะไรแม่ไม่ได้ฟาด
เอ็มเอา
ไม่เห็นเหรอ
รถไฟฟ้าไป
ฮึ
เอารถไฟฟ้าไปซื้อข้าวเหนียวในชุมแพ
อืม
แม่ก็เลยเดินมา
อืม
ไหลฟาดเอ็ม
อืม
แต่ว่าอย่างไร
ว่าจังได แมงศูนย์บ่
แมน
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อืมมีไข่
เด็กเล่าได้ไหม
ไข่เกิน
มันนี่วันหยัง
ไม่สุก
มันสุกดิ
อืม
มองมาเห็นไข่เกินกล้องเลย อื้อหือไข่
อืม อืม อืมไข่เหลืองๆพี่น้อง ปู ไข่ปู อืม
โอเคไม่มา
เฟรมเด้อเฟรม
เขาเองไข่เกินกระดองกระบองกระดอง
อืม
อืม
ยอด แซ่บ
อร่อยไหม อืม
ยกให้สองนิ้วเลย
อืมยกไข่สองนิ้ว
ยกซี่นี่ได้กับยกแล้ว
กินก่อน ยอดโคตร อืม
แซ่บไร
ถ่ายตัดออกหรือเปล่าจับ ไม่รู้ว่าทิชชู่แล้ว
มันเนี่ยกลมเสียงของน้าเวลาเขาบีบน้ำ บีบน้ำ
นี่ไข่ปูเน้นๆน้ำตำกุ้งไม่ค่อยมีเนาะ
อืม อือหือ มันมือ โอ้ย
สดมากแซ่บ
นัวเลย
หืม
นัวมาก
นัวบ่ สุดยอดเลยสิ โอ้ยโอ้ยเสียงดูดไหม
อืมไข่
เหี่ยวอยากน้ำแบบนี้ เสียงดูด
ทำไมเดี๋ยวแม่มาดูบอกว่าเอ้ากินไม่ชวนอีก
อืม เหี่ยวเห็นเลยอืม
ไกลเกินไม่เห็นหรอก
หืม
ไกลเกินมองไม่เห็นอะไรเลย
เหี่ยวมากกว่าเห็ดกินแล้วหนูเนาะ ซื้อครกง่ายกันนี่
เอ้า
อือยังละเอ็ม
ดีดออก
ก็ออกจากถาดตั้งสั้น ปูไตหนี
กูยังไม่ตาย
มีขาเนาะ ขามันก็มี อีหนูก็อืออือ
วันนี้เราคนบอกกลับไวมือ
หือ
วันนี้กลับไวเอาแค่นั้นพอ วันนี้วันโกน
เปื่อย เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
กลับละ
หมูกระทะคายหมดอ่ะจะกลับแล้ว
มันมาน่ะ เออ
บอกเริ่มเอาแล้ว
มันมันเสียวแห้งไว้อื่น
นี่วันโกน
เสียงรถใหญ่ค่อยมา
เอาใส่มือเสร็จแล้วใส่มือกินแล้ว
เสียงรถใหญ่ เสียงรถใหญ่ รถไถมา
โอ้โห
มาเรียวรถนะ
หืม
มาเรียวรถ
ไม่นะ ค่อยม่านมา
หัวของเขาของคนของ
เป็นของไหน
ของหลวง ของหลวง
ใช่เหรอ
อืม
อืม
ไม่ใช่พูดไปเอ็ม
อืม
เนี่ย
แม่นบอก เออ เป็นสิออกเมื่อไหร่
คนของ
เนาะ
ต้องสองทางแล้วน้องหรือเปล่า
เป็นนะ
น้องฟิล์ม
ไม่ใช่ออกมือเนตดิ
นี่ไง เอาตัวเขาคุณไม่ให้ อืมเอ็มมึนเนาะ
หมา
เจ้าบ้าน
ยี่สิบมันแน่นดีหนูว่าไม่ได้หน่อยบ่
อืม
มันอยู่แต่มันมุนเขาบ่ขายแพงปานนี้
ก็เห็นหนาหน้าแตกไหม
ร้านนี้ขายแพง
บ่ อยู่กับว่าสติ หน้าตอนหน้าลงหมด
ให้อีกแล้ว กูกระโดดเลยละ
มันก็โดดดีแท้ ขามันก็อยู่ผีดองมันก็อยู่ฝุ่น
อย่ากระโดด เผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวเราก็ได้กินแบบนี้นะ
เผ็ด
ก็เสือไม่ให้กิน
ฮ้อน
เอาครกไงกว่านี้
เห็ดปูก็ได้นี่เด้
เผ็ดฮ้อน
น้ำว่าน้ำว่าปลาแดกมันบ่ค่อยนัวปานใดเด้
อ
ของผู้ใด ผู้ใด
แม่เหรียญมาเลย
หืม
แม่เหรียญ
อื้อหือ
ต้องอันนั้นอ่ะแซ่บไทยนิยมเหมือนแก
ปลาร้ามันพี่น้องแซ่บแซ่บบ่กับมัน มันกับหมก
หืม
ปลาแดกมัน
อืมหวานไม่คุณ หวานคุณเขา
ไม่เรียน
นี่ของ
แม่ลำก็ไม่เรียน
อืม บุญล่ำ แม่บุญล้ำกับ ไทยประดิษฐ์กระแทบ ไทยนิยมมันไทยประดิษฐ์
กระเทียม
อืม ใส่มือแซ่บ
ใส่มือแซ่บเลย
อืม อืมไหลบัว
กินให้เบิดเด้อนี่
อื้อหือสดมาก
อือ
แบบ
ป้าเอ็มจนน้ำ
หืม
เอ็มเยี่ยมจนน้ำ
ยั่วเหรอ
เอาคือบักอันนั้นนะดิ บอกกินจะแซ่บไร
อื้อหือ
อืม
มาอีดนะ
ต้องมาดึงออกอีกเออเห็ดปูก็สะอาดเลย
หืม
ปูไม่สะอาด
บักอีดนะเฮีย เออหนู อีสานข้าสวดนะ
อืม
ลูกกินแต่แซ่บมาก
น้องที่ใหญ่ไปเลย
หึ ดูก่อน
สองพัน สองพันห้า
อืมแกให้สองพันห้า
เราอย่าเล่า เราอย่าเล่าออกสื่อ เราอย่าเล่าออกสื่อ
สุดพอ
หืม
อย่างที่มาเอาไปบางส่วนกันนะ
อืม อย่าเล่าเลย
อื้อหือไข่
อือหือ แล้วอือหือ
อันนี้บ่มีไข่
แต่มันมันนะลองกิน
ไข่ว่ามันไข่
ผสมผสานภาษาสามภาษา
เอาจากภาษาดูเอ็ม
อือหือเห็นไหมเนี่ย
เห็นก็ชี้ไปเลย
อือหือปูไข่
อืมใหญ่ก็โอ้
เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดมาก
เผ็ดมากเหรอ
แม่น
อือหือ ไม่กินปูเหรอ
หืม
พี่
หืม
หนูเต็มจานแล้วอะแป๊บเดียว
มันขาดแล้วนี่มักเองนะ
อืมดิบ
มาเด้อ ดิบบ่กินบักอันนี้
เดี๋ยวเด้อตำ
นะ
บ่ค่อย
หืม
บ่ค่อยกินบ่แม่นบ่กิน
ปูดิบนะ
อืม
อื้อหือ เผ็ด เผ็ดเอาประสันกินมา
ก็ทั้งหอนทั้งเผ็ดเนาะ
วันนี้เผ็ดแล้ว
ฮ้อนหยัง
หืม
ฮ้อนหยัง
มึงเงือมันติละหนู
อืม อืม
มันเป็นเพราะความเผ็ดด้วยเป็นเพราะความร้อน
เผ็ดด้วยเหรอ
เออ
เลย
อืมทั้งก็แข็ง
อยากให้เมียเสร็จออกซื้อ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อากาศร้อนก็ว่าอากาศร้อนเลยทั้งเผ็ดทั้งร้อนเพิ่น
เออมันห่อนตัว อืม
ไหลบัวจะเสีย
อืมเอาผม
แต่ก็แปลกดีเวลาคนอื่นร้อนหนูบ่ร้อน
อืม
แต่อยู่ในห้องแอร์ร้อน
อืม
ขาดน้ำหวานโดนมากเดี๋ยวต้องใส่หน่อยนึง
อืม ขอไม่เชื่อ
ขอแค่ว่าเป็นรสชาติน้ำเปล่า
ผมไม่กินหอม เอาเมนูเนี่ย
ไม่สามเนาะ
ไม่สั่ง
รับร้านเนาะ
เตือนแล้วนะ
นั่งเล่นสักพักก่อนเพื่อนบอกมารับไว้แท้
เออ
ไป
เมื่อวานหนูไปรับที่ไปขายขวด เหมยบอกป้าเธอได้ไหมว่ามารับช้าช้าหน่อย
มึงบอกนะ
แม่น ไปหับซาแล้วบัดยามเฮาอั่นกลัวสิกลับมาเฮ็ดหยังแล้วเวลาเขาสิไปไสมาไสก็บ่ทันบัดนี้ก็บ่ได้ไปนำเขา
อ่า
อืม ส่วน
เผ็ด เผ็ดหลาย
เวลาพี่น้องเอ้ย
อืม
พอแล้วไม่ต้องแล้ว
เผ็ดหลายพี่น้อง
ไม่ต้องทำหน้า
ไข่ปูอืม
ไม่ต้องทำหน้าเลย
ยังไม่เห็นหน้าหนู
ไม่ต้องทำหน้าเลยมึงอยากไปเห็นหน้าบอก
อืม
เต็มจอขนาดผู้เดียวกับเต็มจออยู่
อ่ากินให้เบิดเด้อเสียดายเนี่ย
ไม่ต้องกลัว
แม่จะเข้ามากินดิบอกเขาได้ไม่ได้ไม่เท่า
เขา
เขาตอนไหน
บ่เขายังเหลือสิมาเฮ็ดแกงอันนั้นอยู่
แกงหน่อไม้
อืมแกงขี้เหล็ก
<coughs> แกงขี้เหล็ก <coughs> ฟาวมาเด้อไม่เท่า
อืม
เดี๋ยวเบิดเด้
แต่มึงจะลงคลิปเขาบ่ทันได้รู้แต่ว่ามึงกินหยังอยู่
พอดีไม่เท่ามา มึงลงคลิปแล้ว
ไหลบัวให้มันอร่อย
อืม
หนูบ่เคยกินครั้งแรกตำไหลบัวเป็นยังไง
น่าเคยกินตอน
คนหนึ่ง
พอใหญ่เราพาไป
อ่ะ
ตอนนึง
บอพอใหญ่เราพาไปไหมแม่
ไปเลย
<laughs> ที่เราพาไปกินน่ะตอนเราลงไปหาน่ะ เราพามาในเมืองสุราษฎร์เราพาไปกิน
ได้กินตอนปลาหนึ่งเลย หน้าใหญ่มาก
พอใหญ่จอมมันเดี๋ยวไปกินน้ำเนาะ
แซ่บหลายบ๊ายบาย